ก็สวัสดียามเช้าครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้พบกับผมอุ้มทีมงานปลาวาย มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกวันนี้เรามา หัดตกปลากระสูบปลาชะโดปลาช่อนกัน อ่างเก็บน้ำแม่มอกมีปลาหลากหลายวิวสวย ยอดไปลุยกันเลยวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน ติดตามชมกันเลยครับลุยไป โอ้โหขึ้นนี่จะเหี้ย ขึ้นมีสวยแม่ไม่เข้า โอน โอน
เดือดแล้วนะอุ้มเอ้ยโดนแน่โดนเองนี่แหละ
ดูนะดูนะ โดนแล้วไง จับมันจับมัน โอ้โหโดนแดง
ดูที่ใครมันจะได้วะเอาบัก
โอ้โหเชี่ย วน
คนละคอกเหรอวะ
รถคอกกับพี่ อยู่นั่นแหละ เฮ้ยเหมือนตบอ่ะอยู่ ตึ๊กตึ๊ก
ผมตกทิ้ง
เบาๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยก่อนให้ น้อง พี่เห็นไหมน่ะ เห็นคอกมันอ่ะ ไม่โดนไอ้เหี้ย
ใหญ่วะ
โอ้ยโดนโดน โอ้ยรถไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่อยู่สัตว์เอ้ย ว่าแล้วไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดเบรกไว้อะ ยกคันยกสูง ไอ้เหี้ยเปิดเบรกไว้อะ แต่ แต่เหี้ยปลา งำไส้แท้ นี่ไงบอกแล้วมันเงาโย แรกมันดำ ทองแดงเนี่ย เงาเนี่ยหลังดำ ทองแดง ไม่มีลูกกระตามองไม่เห็นปลาเลย
เดี๋ยวเราตาบอดก่อน
เฮ้ย โหหลมไอ้เหี้ยเอ้ยชาจอด เริ่มขึ้นสวยแล้วแม่เริ่มเข้าแล้วตื่นตะเกียเนาะ
อืม จริงจริง
ตัวเดียวเอาให้ได้ เดี๋ยวตัวเดียวอะ ใหญ่แล้วเนี่ย มีลุ้นอยู่เนี่ย ใกล้เคียงไม่ถึงก็ใหญ่มาก ห้าโลที่ป่ะเนาะ
ห้าโลกว่าแล้ว
แปดสิบห้าเลยป่ะ
ห้าโลครึ่ง
ดีเป๊ะ
ห้าโลครึ่งเดียวพอ ถ้าได้มันจะปล่อยแล้ว
จะได้ไปได้ใส่ โอ้โหขึ้นนี่จะเพีย
ให้มันแตกเลย
ขึ้นมีสวยแม่ไม่เข้า
ตรงนี้ติดลงไป
โดน โดนโดนโดนโอ้ยเหี้ยโดนจับมันจับมันอีกจับมันอีกจับมันหักมันหักจับมันอีก ปิวตามเปล่าตัวเนี้ย เหมือนจะไม่ใหญ่เว้ย ไอ้เหยาเว้ย โอ้โห ยำมันเข้าไป อืม อืม ตบใส่ตบ ไหนไซส์ปะเนี่ย มาฐาน จุ่มเลยจุ่ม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  จุ่มไปลึกๆโยจุ่มไปลึกๆจุ่มไปใต้เอองั้นนะ เดี๋ยวเพิ่งยกเดี๋ยวเพิ่งยก ลิ้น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 ระวังลิ้น มีตัวเดียวด้วยนะเหยื่อ เฮ้ย ตายเนาะ
ดีแล้วที่ไม่กัดมัน เหยื่อวางมดอย่างเงี้ย เราไม่นึกว่าตัวมันใหญ่ไง
น่าจะเป็นตัวผู้ น่าจะยังครบ
ผู้ก็
อืม เอายกมาแล้วให้พี่นี่ อุ้ยไป
อุ้ยเกือบ
เฮ้ย เอา ลูกมันชักตัวนึงอ่ะอ๋อมันชัก
เดือดแล้วนะอุ้มเอ้ยโดนแน่โดน เองแหละ
ดูนะดูนะดูนะดูไหมดูไหมดูไหมยำยำมันยำมันไม่เหมือนไม่ใหญ่กระเด็นตามเลยโอ้โห โอ้โหบอกแล้วว่าเหมือนไม่ใหญ่กระเด็นตามเลยมึง <laughs> ไง กล้าจำคำอ่ะ <laughs> ไม่มีพี่ สามโล สี่โลได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยก็ไปตามตูดเองไม่คอกเว้ย
ไหนเออนู่นคนละคอกนู่นสวยมากเลย เสียงปากอ่ะมึงไม่ต้องอ่ะ
สองสามแหละเนี่ยเนี่ยแหละคอกคูโบอ่ะพี่ว่า
ใช่
เนี่ยแหละคอกนี้เลย
อันนู้นอันนู้นสวยแล้วก็มีข้างในนู้นอีกคอกนึง
วันเนี้ยไอ้วันนั้นน่ะเห็นไอ้ไอ้ เห็นไอ้ไอ้โยวันนั้นเท่านี้แหละ
อุ้ยนี่สวยมากเลยว่ะพี่คอกคุณนะ แดงสวยด้วย ปลาน้อยลูกปลาพันปลาอุ้มปลาป๊อกรู้จักไหม มึงรู้จักไหมอุ้มปลาป๊อกอะ ฮะ มึงตบบทได้แล้วก็อุ้ย
อุ้มปลาป๊อกเหรอ
รู้จักไหมอุ้มปลาป๊อกอะ
หรือว่าอุ้มปลาเกลือ
สายป๊อกป๊อกเนี่ยเจอกูมึง <laughs> หวานเจี๊ยบ
บอกแล้วแม่งลูกมันเดือดปัดปัดปัดต้องโดดเองแหละ
โอ้โหใหญ่ด้วย หนักด้วย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โหไม่ได้ว่ะเจ็ดสิบกว่าว่ะ
บอกเลยไงเนี่ยในครอบครูโบนี่แหละ
อันนู้นอ่ะอันนู้นน่ะสวยพี่ เดี๋ยวไปต้องมาใกล้มันแล้ว ถอยหลังมาก่อน ดูทะเลาะทะเลาะมันก่อน ดูแม่มันก่อนออกไปจากนั่นเลยนะ
เออนั่นแหละออกตามตูดเองมาเนี่ยตามตูดเรือ
อันนี้ขึ้นดิดสวยพี่ถอยหลังมัน ถอยอยู่ฝั่งนู้นเลยแล้วเอ้าบ่อามบ่
เอามาเลยเนาะ โอ้อามันลักน้ำไปแล้วกูนึกว่าไปไกลสิงมานะ เฮ้ยเฮียมีแม่เหมือนกันวะ
มีครบนั่นครบอยู่แล้วไม่มีใครตี พ่อของใหม่เงี้ย
อย่าให้มันชนกันแล้วกัน
มันคนละไส้กันพี่
ถอยก่อนถอยก่อน
ข้ามรุ่นเหรอมันข้ามรุ่นเหรอ ไม่ต่อออกแล้วหรอกโอ้ย หันเบ็ดผม หันเบ็ดผม
ไซส์เขาเกลือเลย
กับแก้มเย็นนี้
เสียดาย ตรงไหนแล้ว
ดูดีๆนะพี่คอกนี้มีรุ่นนะ คอกไหมไหมอ่ะไหมเนี่ยเลยแหละ จุดจบสายตบ
เคยแวะตรงไหนวะเนี่ย
กัดไปดูด้วยพี่ โอ้โดนแล้วไง จับมันจับมัน จะดูครับ มีไฟเปล่ามาดูดิ ดูดิ อย่าเอาไว้ตัวเนี้ย โดนจนได้ เรียบร้อย หืมยาวเว้ยตัวเนี้ย ยาวเว้ย อะไรครับ ปลายาว ตัวยาวตัวไม่ใหญ่ครับยาว ครับ มีลุ้นเลยตัวนี้ฮะ
ตัวนี้มีลุ้นเลยได้เชียว วัดดูก่อน ยาวตัวนี้ใหญ่ยาว ไม่ใหญ่แต่ยาว อ๋อ เอาเหรอ เออรู้
อือหือเจ็ดห้าวะพี่ เจ็ดสิบห้า โอ้ โอ้โห ดูเจ็ดสิบห้าเซน สุดยอดตัวเนี้ย โอ้ คันซาดิกถึงมิ้น หลอกกินแม็ก ใส่ พี อี จี Max อี สี่ แล้วก็ใส่ฟลูคาร์บอนของ G Max ฟลูคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอด spinnerbait เอฟ วัน ของค่ายเต็มคำ สุดยอด โดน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 จำจำจำมัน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 อุ้ยหลุด โอ้โห เล็กเห็นตัวแล้ว ตัวตะขา แดงสด บึก แม่ได้ดีเลยนะมึง โดนโดนไปแล้วโดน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 แล้วใหญ่ด้วยโย อือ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  อือ ใหญ่ด้วยโย มีไซส์เลยโย จับมันชี้จับมันหน่อย อือ ใส่ด้วยตัวเนี้ย ใจเย็น กด ตึงจัดเลย ใหญ่ขนาดไหน
โดนหาง
โอ้โห โดน โดนหาง ว่าเฮ้ยเอ้ย
ไม่ได้หรอก
ใจเย็นใจเย็น ระวังระวังเหยื่อด้วยนะ แว่นมีไหมนะ แว่นอะ
เพื่อนไหน
แว่นตา
นี่อยู่ในกระป๋อง
ใส่แว่นนี่เนาะ ตักปลาอ่ะตักเลย ตักเลย
ไหน
ตักตรงไหนก็ได้ตักเลย เอาสวิงดักหน้ามันนะ ระวังระวัง เอาจุ่มไปเลยจุ่มไปจุ่มจุ่มจุ่มลึกๆจุ่มไปลึกๆจุ่มไปจุ่มสวิงลึกๆจุ่มไปลึกๆเออจุ่มไป อืมนึกว่าใหญ่ โดครับ
ดูครับ
ใส่มาฐานเท่าไหร่เจ็ดห้า
หกสิบรู้เนี่ย
หวานเจี๊ยบ ไงสายตบจุดจบสายตบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาคอมัน ตบวะ ฮะ ตบวะ
ระวังระวัง
เดี๋ยวคอมันจะง้าง เหยื่อจะพัง
อย่าอย่าพัง
เดี๋ยวก่อน ครับ
ครับ
นึกว่าใหญ่วะไอ้เหี้ยมันจังห่างไง
เออ
โดนสองเลยนะมึงสองตัวเลยไม่ได้ จบสายตบมึงอะ ไปมาฐานจริงๆ คิปเปอร์วะ ไม่ถ่ายนะมั้งถ่ายรูปอย่างนี้พอ
เออคิดเผื่อแค่
เออคิดกันไปเลยง่ายๆนี่ ไหวหน่อยเนี่ยรู้ยังบอกแล้วเข้าปากต่อแล้ว เออไอ้เหี้ยมันกดนิดหายมันไม่ใหญ่ ฮะระเบิด นี่ไม่ไปไหน เอาไปเจอเหี้ยอะไรมั้งนะ จะติดเครื่องอยู่แล้ว จะติดเครื่องแล้วแล้วแต่ง ขายให้เขารู้นะ
ว่าไม่ได้เอาขึ้นมา เป็นไง
งอใช่ไหม
มันเป็นไงแหละ
อ๋อเหรอ ใจหมดแล้วก็อ่ะแค่นี้หักเลย
สุกแน่นอนเลย <laughs> ชิบหายอาจจะลดมือ อะไรวะพันใกล้ สูบใหญ่ กาลิโต้เก้า มันเจี๊ยบมึงมึงอะ นี่มันนี่ตักก่อน สูบยักษ์แมงกัดนิโตเก้า เอ้ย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  อืม ยอดนะพวกมึงเนี่ย ขันจะลุดมือเลยอีนั้นถึงแล้วอะชายช็อกอะ เออ ไอ้พวกกันตีกันมันไม่กัดของมันแล้ว สุบไม่มอกแมงโคตรดุ ดุดันไม่เกรงใจใคร กระซุบ สุดยอด นี่เลยกระซุบไม่มอก สุดจัด ใส่โบโบเลยโลกว่า กัดตินโตเก้า แม่งสุดจริง มัน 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 มันกดก็งัดขึ้นมางัดขึ้นมา งัดขึ้นมา อือหือกระสูบ สุโพธ ตอนเช้า จอด